ไปต่อกันที่นักแสดงสาวปันปันสุทัตตานะคะ ที่ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องความรักกับแฟนหนุ่มนอกวงการนะคะ ว่าตอนนี้ก็ยังแฮปปี้ดีอยู่ค่ะ แล้วก็เพิ่งจะผ่านวันครบรอบ 5 ปีมาหมาดๆอีกด้วยค่ะ แม้แฟนๆจะแอบสงสัยนะคะ ถึงสถานะทางหัวใจของปันปันสุทัตตากับแฟนหนุ่มนอกวงการไบรท์อนันต์ค่ะ ที่ความรักก็ดูเงียบๆนะคะ เลยไม่รู้ว่ายังรักกันดีอยู่หรือเปล่า ล่าสุดปันปันออกมาเปิดใจค่ะ ว่าตอนนี้ความรักยังแฮปปี้แล้วก็เพิ่งจะครบรอบ 5 ปีที่คบกันไปเมื่อเดือนที่ผ่านมา แม้จะไม่ได้ควงกันไปฉลองที่ไหน แต่ความรักก็ลงตัวค่ะ เพราะว่าไม่ได้หวือหวาอะไร ขอแค่อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจก็พอค่ะ
ปีแล้วพี่นานมาก
เร็วมากเลยนะ
ใช่เร็วมาก
ดูเหมือนความรักครั้งนี้มันดูแบบราบเรียบ
ก็
ไม่ค่อยหวือหวาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หวือหวาใช้คำว่า stable ค่ะใช่แบบเรื่อยๆก็ปรับตัวกันค่อนข้างเยอะมีปัญหาระหว่างทางเหมือนคู่ทุกคนแหละค่ะแต่ว่าเหมือนกับมันก็ พยายามเรียนรู้กันเข้าใจกันไปเรื่อยๆจนมันก็ถึงจุดที่แบบมันก็ stable ดีไม่มีเรื่องอะไรทะเลาะเท่าไหร่เนี่ย7 ปีอาถรรพ์กว่า
อ่า
เอาจริงๆอาถรรพ์ไปช่วงหนึ่งเหมือนกัน
เออ
แบบไปมันก็จะมีช่วงที่แบบเหมือนแบบอาถรรพ์นิดนึงเหมือนแบบ
เออ
สั่นคลอแบบเอายังไงดีจะไปต่อจะไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ผ่านมาได้
เออ
แต่เราเงียบๆเราไม่ค่อยลงสื่อคนไม่ค่อยรู้